สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลาซิโอคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามดิเอโกอาร์โดมาราโดนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันเดรียโคลอมโบ และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนาโปลีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านนาโปลีเจ้าบ้านที่นำทัพโดยอันโตนิโอคอนเต้ ผลงานในลีกช่วง 5 เกมหลังถือว่าใช้ได้ชนะมา 3 นัดความพร้อมในเกมนี้ขาดแค่ปาสกวาเล่มัสซอกขี้ที่บาดเจ็บส่วนแข้งตัวหลักที่พักจากเกมโคปาอิตาเลียกลางสัปดาห์กลับมาพร้อมลงสนามทั้งหมด โดยแดนกลางจะมีสกอตแม็กโทมิเน่คอยขับเคลื่อนเกม และแนวรุกส่ง 3 ตัวหลักอย่างมาเตโอโปลิตาโน โรเมลูลูกากูและควิชาควารัสเคลียลงล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลาซิโอกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านลาซิโอทีมเยือนที่คุมทีม โดยมาโกบาโรนีแม้ก่อนหน้านี้ จะชนะในลีกมา 5 นัดติดแต่ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้ปาม่าไป 1-3 อย่างไรก็ตามพวกเขาเพิ่งคืนฟอร์มในศึกโคปาอิตาเลียด้วยการเอาชนะนาโปลีไป 3-1 สำหรับเกมนี้ลาซิโอจะไม่มีนิโคโลโรเวลล่าที่ติดโทษแบนและนักเตะบาดเจ็บอีก 2 รายคือนูโนตาวาเรสกับมาติอัสเบซิโนแต่แดนกลางยังมีมาเตโอเกนดูซีคอยคุมเกมส่วนแนวรุกจัดเต็มด้วยเปโร วาเลนติน กัสเตยานอส และมาเตียซักขานยี 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ นาโปลีจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยอเล็กเมเรต โจวานนี่ ดิลอเรนโซ อาเมียรามานี อเลซานโดร บูจอโน มาทิอัส โอลิเวรา ฟรองก์ อองกิซา สตานิสลาฟ โลบอตกา สกอต แม็กโทมิเน่ มาเตโอ โปลิตาโน โรเมลู ลูกากู ควิชา ควารัสเคลีย ลาซิโอจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยอีวาน โปรเวเดน มานูเอล ลาซารี มาริโอ จิล่า อเลซิโอ โรมันโยลี ลูก้า เปเลกรินี ฟิซาโย เดเลบาชิรู กุสตาฟ อิซักเซน มาเตโอ เกนดูซี เปโดร วาเลนติน กาสเตยานอส มัตเตซักคานยี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านนาโปลีชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 6 ประตู คู่นี้เพิ่งดวลกันไปเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกโคปาอิตาเลีย โดยลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะไป 3 ประตูต่อ 1 แต่เกมนี้จะไม่เหมือนเดิม เพราะนาโปลีได้กลับมาเล่นในบ้าน พร้อมจัดเต็มด้วยผู้เล่นชุดใหญ่ที่ฟิตเต็มร้อย โดยเฉพาะควารัสเคลียที่ได้พักมาเต็มๆ แถมฟอร์มในบ้านของนาโปลีก็แข็งแกร่ง ทำให้พวกเขาน่าจะกุมความได้เปรียบได้ชัดเจน เปอร์เซ็นต์ที่นาโปลีจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่ลาซิโอจะชนะอยู่ที่ 25%และผลเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่านาโปลีเปิดบ้านชนะลาซิโอไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ